โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
ใหม่ Floranista หอมใส ไม่ทำร้ายใครจาก Oriental Princess
บางกอกแอร์เวย์ส Asia Boutique Airline โทร 1771 หลังจากเติมพลังกันเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ โดยเราจะเดินทางออกจากครัวบ้านขวัญไปที่โรงแรมเอสออฟหัวหิน เป้าหมายสุดท้ายของการเก็บ RC กัน โดยที่นี่จะเป็นที่พักและกิจกรรมปาร์ตี้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ไปลุ้นกับสองหนุ่มเต้ยและเพชรกันครับว่าทั้งคู่จะคะแนนติดลบอีกหรือไม่
โอ้โห คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เต้ยกับเพชรนะครับ มาอยู่ที่หน้าโรงแรมนี้แล้วครับ โอ้โห อลังการการสร้างมากเลยนะฮะ S of หัวหินนะฮะ S ก็คือที่สุดนั่นเองมันก็คือที่สุดของหัวหิน โอ้โห
เอาแบบว่าอันนี้คือรายการทีวี
ฮะ
เราเข้าไปแล้ว แล้วเข้าไปเห็นแล้วด้วย
ทำไมอ่ะ
ต้องบอกได้เลยว่าขอออกมาเปิดตรงนี้ เพราะว่าความยิ่งใหญ่สุดในหัวหินจริง ๆ แล้วบอกว่าทำถึง
เฮ้ยจริงๆ
ทำถึงมาก
คือตะแกอย่างที่เพชรบอกว่าให้ผมเนี่ยเข้าไปดูข้างในไม่คิดว่าไอ้คำว่าลอยน้ำอ่ะปกติคำว่าลอยน้ำเนี่ยคือน้ำอ่ะเราก็ไปลงไปลอยน้ำแต่นี่นะครับน้ำลอยอยู่กลางอากาศเลยครับ
เออ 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 แล้วเราก็สามารถลงไปเล่นได้ด้วย แต่ว่าเรื่องของ Facility เนี่ย เดี๋ยวให้พี่ๆเขาจัดการนะฮะผมตอนนั้นเราอะมาเปิดตรงนี้ก่อนกับ
ได้ครับ
Age of หัวหินนะฮะนี่คือ
ครับผม
โรงแรมที่เราจะทำการพักกันในคืนนี้
ใช
แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆบนคืนนี้ด้วย
่ ใช่ครับและแน่นอนนะครับต้องบอกว่าทุกๆอย่างของพวกเราเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า เราจะดูแลคุณผู้ชมเนี่ยนะครับตลอดทั้งคืนแล้วก็ความสนุกจะมีให้ตลอดทั้งคืนเลยเนี่ยนะตอนนี้นะครับทุกคนรออยู่ทางด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูภาพบรรยากาศข้างในกันเลยครับ และตอนนี้นะครับโอ้โหคุณผู้โชคดีผู้เข้าแข่งขันนะครับเยอะแยะมากมายพี่นิวเนี่ยกำลังดูแลทุกๆคนอยู่เลยนะ ไปพี่เพชรไปดูหน่อยฐานพี่นิวนี่คืออะไร
อ้าวนิวสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีครับอีกรอบครับ
ครับเชิญครับนี่คือฐานนี้คือยังไงผมต้องมาทำอะไรที่นี่
มาหมุนวงล้อ
เฮ้ยโอ้โห
แห่งการโดนลบคะแนน
นี่คือกงล้อชะตากรรมชัดๆ
แค่ผมยืนตรงนี้ก็ดูโหดร้ายแล้ว <laughs> ต้องมาลบคะแนนผู้แข่งขันแรลลี่ทุกคนเนี่ยผมก็รู้สึกเสียใจแล้ว แต่มันเป็นเกม
ครับผม
แต่อยากจะบอกว่าตั้งแต่ผมยืนมาเนี่ย
ฮะ
ทุกคนที่มาหมุน
เป็นยังไงครับ
ไม่มีใครโดนลบเลย
เอ้ย
มีคนเดียวมีคนเดียว คุณพี่เมื่อกี้เดินคอตกไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วโดน-10ด้วย
อ้าวเหรอ
-10เลย
เปิดเลยนะถ้างี้ยังไม่มีใครลบ10 เลย
เป็นคนเดียวที่โดนลบและโดน-10คนอื่นนี่คือถ้าลงโลโก้นี้ไม่ว่าจะเป็น
อ่ะ
Ace of หัวหินหรือว่า The First Tour and Travel คือไม่โดนลบ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นแค่หมุนให้ไม่ลบก็พอ
ใช่อย่างเดี๋ยวผมหมุนนะเนี่ยเห็นไหมไม่ลบแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้แตะ
ไม่ใช่ระบบหน้าจอในตะกี้
ต้องอย่างน้อยหนึ่งรอบอย่างน้อยหนึ่งรอบอย่างนี้
เออ
แล้วก็ให้มันหมุนไป
กองล้อนี่ดูเลื่อนกว่าชีวิตผมอีกอะ
ไม่โดนไม่โดนนี่เห็นไหม
เฮ้ย
อันนี้ VR เช็คนะ
ขออีกรอบได้ไหม
เอาเห็นไหม
เฮ้ยเมื่อกี้มันหลุดได้ไงอยู่อย่างนี้ Ace of หัวหินรีสอร์ท
ครับผม
ไม่โดน
โอเค
พี่เตยลอง
อ่ะผมลองกองล้อชะตากรรมครับ
เมื่อกี้ลืมบอกไปว่าเกมของเราคือนี่ ถ้าเกิดว่าเลขอะไรโดนลบนี่คือตบหัวนะ เมื่อกี้ผมไม่โดนไปแล้วตาพี่
เมื่อกี้ใจอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม ทำอะไรผิดไปหรือเปล่า
ไม่มีนะพี่น้ำนอนนี่คือ
โอเค
ถือว่าเกมในแฟร์
แต่โอกาสนี่คือ 50-50 เลยนะ เพราะว่า
ไม่โดน
โอ้โหนี่คือไม่โดน
The First Tour and Travel ก็
อันนี้คือไม่โดน
อ่ะเพชรตะวันโดน
พี่เพชรหนึ่งรอบ
ใครมันจะไปโง่โดนวะ
โอเค
เนี่ยพี่อย่างนี้
แล้วคุณต้องทำยังไง
นี่คือโดนลบผมให้พี่
ผมตบน้องไม่ค่อย
ไม่ได้หรอก
รักน้องหรือเปล่า
นี่
รักน้องหรือเปล่า
เป็นจูบหัวได้
เป็นตบอันนี้เขาเรียกว่าตบจูบ
เรียกว่าตบจูบได้ก็คืออย่างนี้แหละง่ายๆเกมมีแค่นี้เลยเป็นฐานประจำสุดท้ายอยู่ที่ Ace of หัวหิน
ครับผม
อยากจะได้รางวัลกับเขาบ้าง
จ่ายตังค์
อยากไปสวิตเหรอ
สักทีหนึ่ง
อยากไปสวิต
อยากไปสักที
เอาสวิตไฟตรงนี้ไปก่อน
ขอสวนน้ำก็ได้ สวนน้ำก็ได้
ได้
อยู่
อ่ะใครหมุนก่อน
คุณไง
อ่ะคุณเพชรตะวัน
-2ไหมเนี่ย
ตั้งใจนี่
ไปโดนซ้ำสองวะ เห็นปะ
ไม่โดน
ไม่โดน
เราเอาจริงเอาจังเราไม่มีเล่นๆ-2 -4เราไม่เอา-10เราไม่เอา
-4
เอา
ทำไมเมื่อกี้ตอนแรกไม่โดน
ไม่โดน
ตอนนี้โดน
โดนไม่โดนแรกดีแล้ว
อันนี้โดนแล้วนะ
อ่ะโอเคถ้างั้น
โอ้ยคนต่อคิวเยอะเลยไป
ทีมงานเดี๋ยวลงคะแนน-4
พวกเราแล้วเราลบละเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไป โอเคขอบคุณครับพี่นิวครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
enjoy ครับพักผ่อนครับผม พี่เต๋า
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ destination สุดท้ายแล้ว
ใช่จุดหมายปลายทางของเรา
ครับผมเราอยู่ที่โรงแรม Ace of หัวหิน
ถูกต้องก็แรลลี่กันมาทั้งวันออกมาจาก CDC ไปพระปฐมเจดีย์ แล้วก็มาจบกันที่นี่
ใช่ครับ
หัวหิน
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักก่อนว่ามันดีขนาดไหน
เพราะว่าห้องพักที่นี่นะครับเป็นห้องพักแบบติดริมทะเล
ถูกต้อง
เราเน้นเรื่องที่พักอยู่แล้วโชว์ห้องพักให้คุณผู้ชมได้ดูที่ไม่ได้มาใน Trip นี้เผื่อในปีหน้าอยากมาแรลลี่กับเราจะได้สมัครให้ทันเพราะว่าคืนนี้เนี่ยแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วมีคอนเสิร์ตกัสโนวา
โอ้โหอย่าง
คือจัดเต็มอ่ะวันนี้จัดเต็มมากปาร์ตี้จัดเต็มมากเดี๋ยวโชว์ห้องพักก่อนดีกว่า
ไปครับ โอ้โหคุณนิวครับนี่ทางเดินไปห้องพักนะเนี่ย
ใช่
นี่จะลงทะเลอยู่แล้วนะ
ติดริมทะเลไง
ติดริมทะเลเลย
ใช่ริมทะเลโรงแรมที่ติดริมทะเลแล้วก็มีห้องพักหลายแบบมากเราจะพาไปดูแบบแรกก่อนอันนี้คือ Deluxe
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกแบบหนึ่ง
Private Pool Villa
โอ้โหจะดีขนาดไหนห้องนี้เลยครับห้องนี้เลยครับขวามือนี้เลย
เดี๋ยวเข้าไปเลย ห้องนี้เบอร์3105เผื่อใครอยากเอาเลขไปทำอะไรไงเราก็แจ้งไว้เพื่อทราบ
รีวิวก่อนเลยอันนี้ห้องอะไรเนี่ย Deluxe
Deluxe
โอ้โหใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
Deluxe นี่ดีจริงนะใหญ่มากเลยอ่ะนี่คือเตียงเป็นแบบเตียงใหญ่เตียง king เลยแล้วครับแล้วก็มีมุมนู้นเป็นมุมนั่งเล่น
แล้วโซฟาใหญ่มาก
จริงๆโซฟาใหญ่มาก
โซฟาใหญ่มาก
รวมถึงด้านนอกก็มีอีกโซฟานึงนะ
ใช่
แต่จุดเด่นของเขา
คือ
ห้องน้ำ
ไปดูห้องน้ำ
ตามมาดูห้องน้ำห้องน้ำโอโถงใหญ่ไม่แพ้กัน
มีอ่างด้วย
อ่างอาบน้ำห้องอาบน้ำมีหมด
อันนี้ห้องส้วมอันนี้ห้องอาบน้ำ
ห้องน้ำใหญ่มากแล้วก็มีความเป็นแบบส่วนตัว
ครับ
อยากมาแบบสวงสวีทอันนี้คือเต็มที่เลย
โอ้จริงๆเหมาะกับการมาเดทมากแล้วก็
ใช่
มากับครอบครัวก็ได้
ใช่แต่ติดอย่างเดียวตอนนี้
คือ
มากับคุณนี่แหละ
ไปบนเตียง
เรามีเอ้ย
ไม่ไปบนเตียงเดี๋ยวจะ
อ๋อไปดูว่าเตียงนิ่มหรือเปล่า เต๋าชวนขึ้นเตียงเลยเหรอไม่สิเต๋าอย่าเอาไม่เอาสิเต๋า
กล้องอยู่เยอะไม่เป็นไรหรอก
เต๋า
เดี๋ยวก็ชินนี่ในจอก็จะมีบอกด้วยว่า
ใช่ Welcome the first Ultimate Summer Rally นะครับของ 2024 นี่เลยไปเดี๋ยวไปดูแบบพูลวิลล่าบ้างพี่เต๋า
อันนี้ติดสระเลย
ใช่ เชิญครับผมสู่ห้อง private Pool Villa นี่เชิญเลยครับอันนี้เป็นห้องใหญ่พิเศษเลย
ใช่ครับเหมาะกับการมาเป็นครอบครัวเลย
ถูกต้อง
ดูแค่ห้องนั่งเล่น living room ของเรา
ใหญ่มากโอโถงสุดๆมีบริเวณครัว มีโต๊ะกินข้าว มีสระว่ายน้ำที่เป็น private นะ แล้วก็ที่เจ๋งคือมี2ห้องนอนนะครับ
ใช่ครับ
สามารถมาเป็นครอบครัวได้
ปกติ4คน
ได้4คน
แต่ขอเตียงเสริมได้ด้วย
ได้ด้วย
เป็น6คน
ครอบครัวปาร์ตี้ได้หมด
แล้วดูฮะ หน้าสระยาวด้วยนะสามารถว่ายได้เลย
ถูกต้อง นี่คือห้องนอนแล้วก็ที่บอกว่าจุดเด่นเขาคือห้องน้ำห้องน้ำเขาใหญ่ทุกห้องโอ้โหนี่ outdoor shower พี่เต๋า outdoor shower เผื่อใครชอบแบบ outdoor ไม่ต้องกลัวเห็นไม่มีใครเห็นเพราะว่าถูกปิดล้อมไว้หมดแล้ว
ใช่ครับนี่เป็นแบบ
ส่วนตัวมากส่วนตัวมากส่วนตัวเลย
แล้วก็ฝนตกก็ไม่เป็นไรเพราะมีหลังคา
ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่เป็นห้องพิเศษของ Ace of หัวหินเขาเลย
ใช่ครับ
อยากมาอันนี้ผมว่าต้องรีบจองนะเพราะว่าห้องเนี้ยเขาบอกว่าน้อยมาก
ก็คือคิวจะว่างน้อยมาก
ใช่คิวว่างน้อยมากแล้วเขาก็มีน้อยมากในที่นี่ด้วยที่เป็นห้องแบบเนี้ยเพราะมันเป็นห้องพิเศษจริงๆรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะห้องเดียว ช่องเดียวต่อคืน แค่นี้เลย 1 ใหญ่ 2มี2ห้องนอน 3 ติดทะเล 4 มีสระส่วนตัว โอ้โห มันพิเศษอยู่ทางนี้ต้องรีบจองสิครับ
เอาละครับคุณนิวเราต้องไปเตรียมตัวแล้วฮะ
ถูกต้องไปเปลี่ยนชุดใหม่หมดเลยให้ตรงกับธีม Pirate Party ของเรา
แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วย
ถูกต้องแกสโนวารออยู่ ไปครับ
เที่ยวซัวเถาสาธารณรัฐประชาชนจีน ตื่นตากับความเป็นเมืองมรดกโลก บ้านดินโบราณที่มีคนอาศัยอยู่จริง อายุกว่า 800 ปี พร้อมแสงสีเสียงที่บอกถึงประเพณี และวัฒนธรรมของเมืองซัวเถา และอิ่มท้องไปกับมื้ออาหารจีนแต้จิ๋วและจีนแคะออกเดินทางวันที่ 28 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2567 จำนวน 5 วัน 4 คืน จากราคา 63,900 บาท เหลือเพียง 48,900 บาท โทร 065 879 3936
ก็เป็นกิจกรรมประจำปีที่ยิ่งใหญ่มาก
วันนี้เรามาในธีมอะไรครับ
วันนี้มาในธีม Pirate ครับผม
Pirate Party
รางวัลที่1นะครับ เราจะไปท่องเที่ยวกันแพ็คเกจทัวร์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์